Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกำลังกลับมาพร้อมกับการปรับโฉมและอัปเกรดเทคโนโลยีที่ทำให้รถรุ่นนี้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ เอส ยู วี ที่ผสมผสานทั้งความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และความประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน Corolla Cross เป็นรถที่ตอบโจทย์ครอบครัวคนเมืองที่ต้องการความคล่องตัวแต่ยังคงความหรูหราและความแข็งแรงในการเดินทางทั้งในเมืองและนอกเมือง ดีไซน์ภายนอกของ Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า มีการปรับเส้นสายให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าใหม่ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตพร้อมไฟหน้าเลดทรงทันสมัยที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืน ด้านหลังถูกออกแบบให้มีความลงตัวมากขึ้นด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่และกันชนที่ดุดันมากขึ้น รถคันนี้ยังคงคำนึงถึงการใช้งานจริงด้วยความสูงใต้ท้องที่พอเหมาะทำให้สามารถลุยถนนครุขระได้โดยไม่ต้องกังวล ห้องโดยสารภายใน Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุด วัสดุคุณภาพพรีเมียมถูกนำมาใช้ในหอลายจุด ทำให้บรรยากาศภายในดูหรูหราขึ้น พื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหมาะกับการเดินทางไกล ระบบจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงที่ให้ความคมชัด ฟังก์ชันการเชื่อมต่อไร้สายและระบบชาร์จมือถือแบบไร้สายก็ถูกติดตั้งมาให้เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน ด้านสมรรถนะการขับขี่ Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและไฮบริดที่เน้นความประหยัดพลังงานและลดการปล่อยมลพิษ ระบบช่วงล่างถูกปรับใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลและมั่นใจในการเข้าโค้ง ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองได้อย่างลื่นไหลช่วยให้การขับขี่ในเมืองเป็นไปอย่างสะดวกสบายและยังคงความสนุกเมื่อต้องขับทางไกล ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า เพราะมาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลน และระบบตรวจจับคนเดินถนนสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจได้ในทุกสถานการณ์และปกป้องทุกคนในครอบครัว Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นตัวเลือกที่ครบครันทั้งในเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยทำให้รถรุ่นนี้เหมาะสมกับผู้ที่กำลังมองหารถครอบครัวที่สามารถตอบโจทย์ทั้งการเดินทางในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหารถที่ครบทุกมิติ Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม หากเพื่อนๆชอบการรีวิวรถใหม่แบบละเอียดและอัปเดตเสมอ อย่าลืมกดติดตามช่อง Carexpress Review เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจ